ได้น้ำมันจากไก่อบเสร็จก็เอามา ทำเมนูต่อไปคือเอาไข่ไก่ มาตอกลงไปในกระทะที่เอาไก่ที่สุกแล้วออกไปนะคะ ในกระทะนั้นเราก็ใส่ ใส่ไข่ลงไปสี่ฟองห้าฟองแล้วแต่เรา แล้วก็ตีตีตีพอให้ไข่ ไข่แดงแตกนิดหน่อย ก็ไม่ต้องตีให้นั่นมาก เพราะเราต้องการให้เห็นไข่ขาวด้วย ก็เปิดไฟอบต่อเลยค่ะ ใช้อุณหภูมิเท่ากัน จาก อบเสร็จพอไข่สุกก็พอดีเลย เราก็ได้ทาน ไก่อบแล้วก็ไข่ไก่อบไปด้วย <laughs> ซึ่งเมนูสองอย่างนี้ก็ใช้แตงกวาเนาะที่เด็ดไปเมื่อตอนหัวค่ำที่แพมปลูกไว้ข้างหน้าท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ พอเด็ดแตงกวาเมื่อคืนเสร็จแล้วตอนเช้าก็ปอก หั่นหั่นเป็น ทานคู่กันเนาะ แล้วก็ผลไม้ก็มีกล้วยไข่จัดหาไว้ให้ ลูกก็ถามว่ากล้วยสวยจังแม่กล้วยเราหรือเปล่า อืม ก็ใช่แหละกล้วยจากสวนเราเลย ลูกก็บอกงั้นเขาก็จะเอาไปกินด้วยเอาไปทำงานเนาะ เขาก็ห่อข้าว ที่ต้องทำกับข้าวเช้าก็เพราะว่าลูกต้องไปทำงานตั้งแต่หกโมงเช้าอะค่ะ เขาจะไปก่อน เพราะว่าถ้าไปสายแล้วรถมันจะไม่มีที่จอด อืม ก็ทำให้เขาไปพออาหารตรงนี้เสร็จแล้วก็มี อ้อ มีน้ำจิ้มด้วยท่านผู้ชมวันนี้แพมก็ทำน้ำจิ้มใส่น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียก เคี่ยวให้ เคี่ยวให้น้ำมะขามเปียกเนี่ย จากเนื้อมะขามเปียกเนี่ยใส่ลงไปเลยให้เขาละลาย พอละลายเสร็จก็ใส่น้ำตาล เติมน้ำปลา เติมพริกป่นลงไปค่ะ แล้วก็เคี่ยวให้เหนียวนิดนึง เท่านั้นก็ใช้ได้แล้ว ชิมดูให้มันได้สามรสเปรี้ยว เค็ม แล้วก็หวานนะ ในสามรสนี้แล้วเราก็เอา เทใส่ถ้วย เตรียมไปไว้ที่โต๊ะรอให้ลูกมาตักข้าวตักอะไรไปค่ะ ก็เสร็จภารกิจช่วงเช้าในการให้อาหารของคนเนาะ จากนั้นก็ทำอาหารของน้องหมาไก่ที่เราอบอะค่ะ ก็แบ่งมาให้น้องเขาด้วย แล้วก็ใช้ข้าวสวยของเขาเอง แล้วก็หุงให้เขาปนกับอาหารสุนัขที่เป็นอาหารเม็ดด้วยค่ะ เขาก็จะกินกันจนเกลี้ยงเลย หลังจากหมากินเสร็จน้องหมากินเสร็จแล้ว ก็จะมีนก มากินชามที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ข้างหน้านี่แหละค่ะ เนี่ยชามข้าวใบนี้ เสร็จจากนั้นเราก็จะต้องลง พอลงไลฟ์สดเสร็จตรงนี้แพมก็จะต้องลงไป ล้างชามข้าวเนาะ แล้วก็เข้าสวนไปปลูกอะไรที่เราจะปลูกไป ตัดอะไรที่เราต้องการตัดให้แบบสวนดูสะอาดเนาะสำหรับวันนี้ก็เลย ได้ประโยชน์จาก พี่ๆที่เข้ามาทักทายมาให้กำลังใจมาสอนวิธีที่จะ ทำไลฟ์สดอีกรูปแบบอื่นนะคะแพมก็จะ นับว่ามีบุญวาสนานะได้เจอพี่ที่ให้ความเมตตากับแพมตั้งแต่เปิดมาต้องขอขอบคุณน้อง จากสบายดีฟินแลนด์ Channel เมียฝรั่งเดนมาร์ก เอ ดี เค Channel แม่ตุ้มพาทำ Channel ฟ้าประธาน Channel พี่ทวินเบตง Channel หวานเวอร์ Channel เลิฟพจมานบ้านทรายทอง Channel พี่จุกขาดไม่ได้คนสำคัญก็คือ Is My Life ค่ะพี่จุกให้คำแนะนำดีๆแล้วก็มีพี่กุ้งค่ะพี่ใหม่พี่กุ้งยายกุ้งมาแล้ว Channel แล้วก็พี่ใหม่ พี่ใหม่พะเยา คนที่ให้ความกรุณากับแพมมาโดยตลอดขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ได้รับมานะคะ ขอพบกันใหม่ คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ แพมต้องขอขอบคุณและลาท่านผู้ชม ไป ด้วยเสียงพิณ ขอบคุณพี่จุกที่ยังส่งกำลังใจให้น้องอยู่นะคะ ลาท่านผู้ชมไปด้วยเสียงพิณ เพราะๆอีก หนึ่ง ค่ะเดี๋ยวแพมก็จะไปเรียนรู้ที่พี่จุกสอนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ